ครับสวัสดีครับผมมาพบพ่อครับ ร้านส้มตำแม่หมูตกครกคือเก่านะครับเนาะเจ้าเก่าเจ้าเดิมกับพ่อหมูตกครกครับผมเมื่อนี้พ่อหมูกับมีที่เด็ดครับผมตาก่อนสิไปเบิ่งที่เด็ด และ เอาหวยวิ่ง มาเบิ่งพ่อหมูสิย่างปลาครับเมื่อนี้สู่ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ย่างปลาย่างปลาก่อนเขาจังไปเอาหวยกันเนาะครับผม อ่ะพ่อหมูเขามาย่างปลากินไป มาแวะมาชมมาเยี่ยมพ่อหมูตกครกได้นะครับก็แม่หมูตกครกเนาะอ่าแต่โรงพยาบาลนะครับเนาะ หน้าโรงพยาบาลอำเภอชัยวานเนาะอ่าพ่อหมูพ่อเสียปลาแล้วแล้วพ่อหมูจะพ่อเข้าไป เบิ่งเรื่อง หวยหวย พรุ่งนี้รวยไปด้วยกันครับผมเงิน ท่านผู้ชมหลายคนก็คิดว่าช่วงนี้พ่อหมูกับแม่หมูอ่าบ่ค่อยออกคลิปว่าซั่น งานหลายท่านผู้ชม ช่วงนี้งานหลาย คนหน่อยครับตากับยายกับไปอยู่ไปปลูกมันช่วงนี้ พ่อหมูกับแม่หมู สู้กันสามคนสี่คนห้าคนครับหมูต้มครับผม หมูต้มก็ซอยแห้งได้ ซอยเหรียญโทรศัพท์ ครับ เบิ่ง พอหมูขึ้นปลาแล้ว เดี๋ยวจะพ่อเข้าไปเบิ่งหวยวิ่งกันนะครับเนาะครับสูตรคำนวณสรุปวันนี้ สรุปหวยคำนวณหวยวิ่งแล้วก็ ที่เด็ดของพ่อหมูคือความฝันครับฝันได้สามตัว ฝันคักฝันเนี่ย ฝันได้สามตัว แล้วก็ถือเลขสองร้อยคูณสองร้อยท่านท่านผู้ชมเมื่อคืนนี่ความฝันได้แสนหนึ่งความฝันสามตัวเลยครับผม เดี๋ยวพ่อหมูเสียบปลาแล้วพ่อหมูอยู่ก็ เอาไปด้านในกัน ครับผม เดี๋ยวตามพ่อหมูไปด้านในครับผมครับ ครับผม ก็ตามพ่อหมูมาเนาะพ่อเบิ่งป่าแล้วแล้ว มาเบิ่งเลขวิ่งสูตรคำนวณ หวยร้านส้มตำแม่หมูตกครกเนาะครับเนาะ หวยวิ่งของพ่อหมูนี่เอาสูตรเต็มกับสูตรล่างและบนนะครับเนาะสูตรล่างและบนและหวยวิ่งสี่ร้อยคูณร้อยเมตรครับผม วิ่งตะโคราชมาฮอดสกลพิละ เลขวิ่งเต็มสูตรแล้วก็เลขล่างกับเลขบนเต็มสูตรนะครับที่ยังบ่ฟันท่วงออกมาที่เฮ็ดออกไป คลิปที่แล้วเนาะ ของ เอฟ ซี ที่เบิ่งไป อันนี้เป็นสูตรเต็มครับผมสูตรเต็ม หวยวิ่ง แปด หก สี่ครับสามตัวนี้จับคู่ได้ครับผมหรือจะเอาไปวิ่งท่นๆก็ได้อ่า เด็ดเด็ดแน่ก็จะเป็นสี่กับหกกับแปดนี่ครับที่คัดออกมาให้ แล้วก็ล่างนี่พ่อหมูให้แปดสี่แปดห้าเจ็ดสามเก้าห้าเนาะ ล่างเนาะท่านผู้ชมเนาะถ้าเป็นบน จะเป็นศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกสองหกเจ็ดหกของพ่อหมูแต่ว่าวิ่งนี่พ่อหมูการันตีได้เลยว่าหกอาจจะมาหนักกว่าหมูครับผม ครับ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะตัวใดมักบ่มักอ่าเดี๋ยวคอมเมนต์มาบอกพ่อหมูอีกที่นึงเนาะอ่าพ่อหมูก็สิสรุปฟันธงแบบเร็วๆมื้อนี้ครับพ่อหมูกับเวียกหลายแต่ว่าก็คิดอด ในใจว่าต้องเฮ็ดให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี พ่อหมูเบิ่งให้ได้เพราะว่าพ่อหมูคิดฮอดหลายเนาะ มาเบิ่งสุดฟันธงสูตรคำนวณนะครับเนาะสูตรคำนวณฟันธงพ่อพ่อหมูกับแม่หมูมักตัวใดแห้งที่สุดเล่นหนักคืองวดที่แล้วครับผม เล่นหนักตัวใด ถ้าออกมาในนี่พ่อหมูได้เป็นแสนครับผม คืองวดที่แล้วเล่นห้าสิบโต ได้ยี่สิบโตครับมาเบิ่งฟันธงสูตรฟันธงครับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ สูตรฟันธงของพ่อหมูครับผม รวบรัดคัดตอนเอาไว้แน่เนาะพ่อหมูเลยบ่ได้พ่อเล่นพ่อหัวมือนี่เอาจริงๆจังไปเลย ฟันธงเลยมาแค่ครับศูนย์ห้าศูนย์หกครับผม
โปรดกาเบอร์สาม
กสิมีแปดสี่กับแปดห้าครับผม ที่เฮ็ดล่างกับบนไว้ให้เนาะท่านผู้ชม พ่อหมูเน้นให้หนักๆเลยพ่อหมูเล่นสี่ตัวนี้นะครับ พ่อหมูเล่นหนักเลย สี่ตัวนี้ครับผม ส่วนนี้หาเสียง <laughs> เทศบาลมันก็มีเสียงนิดหน่อยนะครับเนาะอืม พ่อหมูมาแข้งครับผม
ใส่ใจต่อเนื่อง
เอฟ ซี เบิ่งเด้อเห็นบ่ พ่อหมูมักคักศูนย์ห้าศูนย์หกแปดสี่แปดห้าออกมาสี่ตัวนี้มาลานหาพ่อหมูเลยมากินส้มตำนะพ่อหมู จังสิคิดเงินที่หลังครับผมเนาะเอารวบรัดคัดตอนให้ไวๆครับพ่อหมูฟ้าวครับมื้อนี้ เอา มาที่เด็ดครับผม ที่เด็ดร้านส้มตำแม่หมูตกครกเมื่อคืนนี้พ่อหมูถือเลขสองร้อยคูณสองร้อยครับผมดีใจว่าสั่นเออเอาไปขึ้นเงินน้ำพระเจ้า ได้แสนหนึ่งครับสองร้อยคูณสองร้อย พอตื่นขึ้นมาหามก็เป็นความฝันว่าสั่นได้สามตัวตรงๆก็เรียกว่าความจริงอะตื่นขึ้นมาเป็นความฝันครับผมได้สามตัวตรงๆพ่อหมูก็ตั้งใจคักมือนี่เออ จังว่าออกคลิปบอกท่านผู้ชมก่อนล่วงหน้าหนึ่งมือสิมาฟันธง ครับผมเลขความฝันของพ่อหมูเนาะตรงๆเลยครับ สามตัวเมื่อคืนได้แสนหนึ่งพ่อหมูไปขึ้นเงินนะพระเจ้าเออ สองร้อยคูณสองร้อยดีใจแห้งตื่นขึ้นมาผมเป็นความฝันครับผม พรุ่งนี้ฝันจะเป็นจริงของพ่อหมูครับพ่อหมูก็สิจัดเต็มให้กันตัวนี้ครับผมอาจจะซื้อขึ้นซื้อลงแน่เนาะครับเอ่อแปดเก้าแปดแปดเก้าเจ็ดหก เก้าแปดนี่ครับเรียนได้เบิดเลยครับถ้าพ่อหมูเอาตรงๆไม่เบิ่งก่อนว่า ได้แสนหนึ่งเต็มๆครับเมื่อคืนนี้แปดเก้าแปดบอได้กลับเลยครับผมอืมพ่อหมูจัดเต็มเมื่อคืนนี้ครับ ความฝันเป็นจริงก็สิเป็นวันที่หนึ่งครับผมของวันจันทร์เนาะพ่อหมูสิฝันเป็นจริงอืม กับเลขฟันธงสูตรคำนวณของพ่อหมู ครับฟันธงให้เลย ครับ เอฟ ซี แต่ละคนมักบอคอมเมนต์มาบอกพ่อหมูว่ามักตัวใดคือบ่มักตัวใดเนาะอ่าผู้ใดมักตัวใดก็ เอาออกไปซื้อเลยครับผมในนี้ละเออ อย่าซื้อหลายคือพ่อหมูอืมพ่อหมูเล่นหนักครับมื้อนี้เออตั้งตัวสองแสนสามแสนจัดไปเลยสำหรับพ่อหมูวันนี้ครับย่านตะอันก่อนอืม ครับ เน้นนะครับศูนย์ห้าศูนย์หกเน้น นะครับผม เนาะ อ่า ครับผม ท่านผู้ เอฟ ซี ก็เห็นเบิดแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้พ่อหมูก็ฝากท่านผู้ชมทุกคนเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องร้านส้มตำแม่หมูตกครกนะครับเนาะเป็นกำลังใจพ่อหมูกับแม่หมูทำงานต่อไป เพื่องวดหน้าคืองวดต่อต่อต่อไปพ่อหมูกะสิมีกำลังใจเฮ็ดงานเนาะสำหรับคลิปนี้พ่อหมูกะอย่าบอกว่าให้โชคหมานทุกคนวันจันทร์นะครับเนาะสวัสดีครับผม